เด้พี่ชายเออ บุญน้องบ่เคยผูกความฮักจริงหาเจอ เมื่อได้มาพบอายคอยส่งจดหมายผ่านสายตามือทุกข้อเสนอ คือทำให้ใจคิดหลายแท้นอ แม่นอยู่บ่คำเว้า ตัวให้ผู้สาวหลงมนต์จักคนแล้วนอ อ่อนแต่ยังบ่หน้า บ่ห่างสายตาบ่หาใครต่อหากที่อ้ายขอของใจว่างพอรับรองเท่าใด ย่านมาตีแถลงลม
เออ
เป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ
อ้าว บาครับบาสโลบครับบาสโลบ คนไหนเต้นลาวเป็นไปลาว
ย่านมาตีแถลงเบาโสดชั่วคราวยามแฟนเพลอย่านแต่เจอพลายใจ
ใครมีลูกอยู่ลาวก็เต้นแบบนี้แหละครับ เลขาชัยนิ วิโรจน์นักสุทธินันท์
ก็บ่เป็นหยัง แค่มองตาก็ถือว่ามาได้ไกลแต่ถ้าขอได้ อย่าให้จบแค่พบหน้า กัน โอ้เด้พี่ชายเออ
โอ้โห
ใจน้องบอก
สวยยังไม่พอ smart lady อีก
รู้สึกดีกับใครมาตั้งนา
หญิงแกร่งหญิงยาก หญิงฉลาด
น อยากสิหูเด้ว่า
โอ้
ที่ได้เบิ่งตาเวลาสั้นๆมีค่าสำคัญต่อคำว่าฮัก ได้มา เท่าใด
โอ้โห ลำสวยจริงๆครับ สาวผักไหมนี่
ย่านมาตีแถลงลมเป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ ย่านมาตีแถลงเบาโสดชั่วคราวยามแฟนเพลอย่านแต่เจอพลายใจ ก็บ่เป็นหยัง แค่มองตาก็ถือว่ามาได้ไกลแต่ถ้าขอได้ อย่าให้จบแค่พบหน้า กัน โอ้เด้พี่ชายเออ ใจน้องบอก รู้สึกดีกับใครมาตั้งนาน อยากสิฮู้แด่ว่าที่ได้เบิ่งตาเวลาสั้นๆมีค่าสำคัญต่อคำว่าฮักได้มากเท่าใด บ่อยากให้ใจ สองเฮาต้องจบแค่พบหน้า กัน
โอ้โห หน้า ไม่มีใครกระดุกกระดิกเลยนะอยู่ในโต๊ะ อย่าเพิ่งกำนะครับท่านผู้มีเกียรติ ยังมีทีเด็ดของแจ็ค ลูกอีสาน